นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรหารือกับนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 และนายสุประชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 ถึงการเตรียมความพร้อมก่อนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในช่วงเปิดสมัยประชุมสภาสมัยสามัญวันที่ 22 พฤษภาคมนี้โดยจะมีการเริ่มประชุมในวันที่ 27 พฤษภาคมและใช้ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรกโดยนายชวนหลีกภัยเปิดเผยว่าเพื่อเป็นการหารือกันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการประชุมในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้และมีการดูห้องประชุมจริงซึ่งในเบื้องต้นเห็นว่าทุกอย่างมีความพร้อมโดยสามารถนั่งเว้นระยะห่างได้ตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด -19 แต่ในช่วงการลงคะแนนจะต้องมาใช้เครื่องลงคะแนนด้านล่างในที่ของตนเองดังนั้นก่อนลงมติจะเผื่อเวลาให้กับสมาชิกที่นั่งอยู่ด้านบนและรออยู่ด้านนอกในระหว่างที่มีการอภิปรายโดยทุกคนที่เข้ามาในสภาจะต้องสวมหน้ากากอนามัยและยกเว้นให้เฉพาะตอนที่อภิปรายจะอนุญาตให้ถอดได้เพื่อป้องกันเสียงสะท้อนและจะเริ่มประชุมตั้งแต่เวลา 9:30 น.ส่วนเวลาเลิกประชุมจะมีการปรับขยายจากเดิมที่กำหนดไว้ว่าจะเลิกในเวลา 19 น.โดยขยายเป็นเวลา 20 น.เนื่องจากรัฐบาลได้ผ่อนปรนมาตรการและขยายเวลาเคอร์ฟิวเป็นเวลา 23 น.ส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านขอเวลาในการขออภิปรายพระราชกำหนดการกู้เงิน 10 วันนั้นนายชวนหลีกภัยกล่าวว่าเรื่องเวลาไม่ได้มีปัญหาเพราะสภามีหน้าที่ตอบสนองต่อความต้องการของทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลดังนั้นจะต้องเปิดโอกาสให้สมาชิกได้อภิปรายอย่างเต็มที่ในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะสมัยประชุมนี้มีระยะเวลา 120 วันและหากเวลาในวันประชุมตามปกติไม่เพียงพอก็พร้อมที่จะนัดประชุมพิเศษในวันศุกร์ให้ด้วยเพราะนับจากนี้ไปสภาผู้แทนราษฎรจะต้องทำหน้าที่อย่างหนักเนื่องจากมีเรื่องสำคัญเข้ามามากโดยในขณะนี้นอกจากพระราชกำหนดเงินกู้แล้วยังมีพระราชบัญญัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2563 เข้ามารอการพิจารณาอยู่แล้วส่วนจะพิจารณา 3 วาระรวดหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องตัดสินใจครับ
ในวันสมมติว่ามีการอภิปรายลงมติกันเนี่ยครับก็ต้องสอบถามเขา พร้อมหรือไม่นะครับแต่ใครที่ยังไม่พร้อมเพราะ วันที่ 22 จะประชุมเนี่ยก็จะมอบภารกิจแต่ละพรรคก็ช่วยดูกันครับมีตั้ง120 วัน สมัยประชุมนี้มี120 วันนะอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับประโยชน์ต่อส่วนรวมก็ ทุกฝ่ายก็ช่วยกันถ้าสมมติว่าแต่ละฝ่ายมีความประสงค์จะอภิปราย คือในส่วนสภานี่มีหน้าที่สนองตอบ การปฏิบัติหน้าที่ของทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเราก็ยินดีฮะถ้าสมมติว่ามีความจำเป็นอย่างไรก็ ยินดี ที่ผ่านมาในสมัยที่แล้วเราก็ มีประชุมพิเศษในวันศุกร์ แต่ว่าปัญหาคือเรื่ององค์ประชุมในสมัยก่อนแต่ว่าถ้าสมมติว่า เป็นความประสงค์สมาชิกก็ยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้ไม่พะวงเรื่ององค์ประชุมครับ เพราะเวลาไม่มีปัญหาครับเวลาไม่มีปัญหาเพราะผมคิดว่า สมัยประชุมต่อไปนี้จะงานหนัก เพราะว่ามี พระราชกำหนดมีกฎหมาย พระราชบัญญัติโอนงบประมาณก็เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วแล้วก็ได้ดูเมื่อวานเรียบร้อยแล้วก็ท่านผ่านท่าน รองสุชาติตัวกฎหมายทุกฉบับต้องผ่านท่านรองสุชาติก่อนผ่านมาแล้วมาถึงผมเมื่อวานนี้ก็ ต้องบรรจุเข้าไป ต่อไปจากพระราชกำหนดครับผม
ภายหลังการหารือประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยรองประธานทั้งสองคนและนายสรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางมาดูห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเตรียมความพร้อมกันอีกครั้งพร้อมทั้งมีรายงานว่าได้มีการประสานทีมแพทย์จากโรงพยาบาลวชิระโรงพยาบาลราชวิถีและโรงพยาบาลบำราศนราดูรหากพบว่าใครมีไข้ก็พร้อมที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันทีครับ